พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.2 ศิลปะ สาระทัศนศิลป์
ทัศนศิลป์ในท้องถิ่นที่พบได้ในชีวิตประจำวัน ในแต่ละท้องถิ่นต่างก็มีงานทัศนศิลป์ที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งเป็นงานสร้างสรรค์ที่เกิดจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษสืบต่อกันมาจนถึงลูกหลาน สะท้อนถึงความคิด ฝีมือและความชำนาญ สร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ใช้สอย โดยเน้นคุณค่าด้านความงดงาม หรือสร้างจากความเชื่อตามขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่นนั้นๆ หล่อหลอมเป็นงานศิลปะที่มีคุณค่าคู่บ้านคู่เมืองนะครับ ในชีวิตประจำวันนักเรียนจะพบงานทัศนศิลป์อยู่เสมอ เช่น พระพุทธรูปที่บ้าน ป้ายนิเทศที่โรงเรียน เครื่องลายครามในตู้โชว์ แต่นักเรียนทราบหรือไม่ว่างานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นของนักเรียนนั้นมีอะไรบ้าง นักเรียนครับ วัดทั่วประเทศเป็นที่รวมของงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น ซึ่งมีทั้งงานจิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรม
งานจิตรกรรม
เช่น ภาพวาดผนัง ลายรดน้ำที่ตู้พระธรรม เป็นต้น งานประติมากรรม เช่น การแกะไม้ การประดับกระจก ลายปูนปั้น เป็นต้น งานสถาปัตยกรรม เช่น การก่อสร้างโบสถ์ วิหาร ปราง เจดีย์ เป็นต้น สิ่งต่างๆในวัดจะแสดงถึงงานทัศนศิลป์ประจำท้องถิ่น นักเรียนบอกได้ไหมว่า วัดในท้องถิ่นของนักเรียนมีงานทัศนศิลป์อะไรบ้าง ช่างไทยแต่โบราณซึ่งมีอยู่กระจัดกระจายในแต่ละท้องถิ่นทั่วประเทศ รู้จักค้นคิด ดัดแปลงรูปแบบของธรรมชาติมาสร้างเป็นงานทัศนศิลป์ได้อย่างชาญฉลาด และมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญาตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน เช่น ลายไทยที่มีจังหวะจะโคนอ่อนไหวพริ้ว งดงามอย่างลงตัว ลายกระจังตาอ้อย ได้แรงบันดาลใจมาจากตาของต้นอ้อยนะครับ ลายกระหนกเปลว ได้แรงบันดาลใจจากเปลวไฟ ลายกระจังใบเทศ ได้แรงบันดาลใจจากใบฝ้ายเทศ ลายดอกพุดตาล ได้แรงบันดาลใจจากดอกพุดตาล ศิลปินผู้สร้างสรรค์งานได้ถ่ายทอดความงามจากธรรมชาติที่ละเอียดอ่อน จากจินตนาการของตนให้กลายมาเป็นผลงานทัศนศิลป์ที่มีคุณค่าทางจิตใจ ซึ่งนอกจากในวัดแล้วงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นยังมีอีกมากมายเลยนะครับ การแกะสลักนั้นเป็นวิธีการสร้างสรรค์ผลงานวิธีหนึ่ง ซึ่งศิลปินในแต่ละท้องถิ่นได้นำวิธีการแกะสลักมาสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ที่มีเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นตน ตัวอย่างเช่น การแกะช้างและตุ๊กตาไม้ของศิลปินทางภาคเหนือ เป็นผลงานที่น่าชื่นชมมากเลยนะครับ เครื่องมือที่ใช้แกะสลักไม้ได้แก่ ค้อนไม้ สิ่วชนิดต่างๆ มีดเล็กปลายแหลม เลื่อย ตะไบ กระดาษทราย กบใสไม้ สว่าน และแท่นยึดจับนะครับ
การแกะสลักเทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี มีชื่อเสียงในการแกะสลักเทียน ประกอบขบวนแห่เทียนพรรษาที่สวยงามและโดดเด่น การแกะสลักตัวหนังตะลุง เป็นงานประติมากรรมที่มีชื่อเสียงอย่างหนึ่งของภาคใต้ โดยการใช้หนังสัตว์ แกะเป็นลวดลายตัวละครใช้สำหรับการแสดงหนังตะลุงนะครับ
นอกจากการแกะสลักแล้วงานประติมากรรมประเภทงานปั้นน่าสนใจ เช่น เครื่องปั้นดินเผาที่อำเภอบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี เป็นเครื่องปั้นดินเผาเก่าแก่ที่มีรูปร่าง รูปทรงสวยงาม มีการเขียนสีเป็นลวดลายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดีทั้งในและนอกประเทศ หรือเครื่องปั้นดินเผาที่ตำบลเกาะเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ก็มีจุดเด่นที่มีการแกะสลักเนื้อดินอย่างงดงามนะครับ งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น ประเภทจิตรกรรม หรือการวาดนั้นก็มีตัวอย่างเช่น การทำร่มกระดาษ ซึ่งมีการวาดลวดลายอันสวยงาม ที่บ้านบ่อสร้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ทางภาคใต้ก็มีผ้าบาติก ซึ่งเป็นผ้าที่ใช้เทียนร้อนๆ เขียนลวดลายลงไปก่อน แล้วจึงระบายสีทับ เมื่อล้างเทียนออกไปก็จะเกิดเป็นลวดลายตัดกับสีสันตามจินตนาการนะครับ งานทัศนศิลป์บางอย่างเกิดจากการผสมผสานระหว่างงานประติมากรรมและจิตรกรรม เช่น การทำหัวโขน ที่จังหวัดอยุธยานั้นมีการทำหัวโขน ซึ่งต้องใช้ทั้งทักษะการปั้น การติดกระจกประดับ การเขียนลวดลายระบายสี และจังหวัดอยุธยายังมีการสานปลาตะเพียน โดยนำใบลาน ใบตาล หรือใบมะพร้าวมาสานแล้วระบายสี ผูกร้อยเป็นงานโครงสร้างเคลื่อนไหวรูปปลาตะเพียนที่เรารู้จักกันมานาน นอกจากนี้งานหัตถกรรมต่างๆในท้องถิ่นที่มีการออกแบบสร้างสรรค์ โดยเน้นคุณค่าด้านความงดงามเป็นพิเศษ เช่น เครื่องจักสาน ตะกร้า กระเป๋า และอื่นๆ ที่ไม่ได้มีคุณค่าด้านประโยชน์ใช้สอยแต่เพียงอย่างเดียว แต่มีการสร้างสรรค์อย่างประณีต วิจิตรบรรจง ก็จัดว่าเป็นงานทัศนศิลป์ด้วยเช่นกันนะครับ